สวัสดีค่ะทุกคนขวัญเองนะคะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kkwan'kennocha ค่ะไม่เจอกันนานมาก วันนี้นะคะ ขวัญก็จะมาเล่าประสบการณ์การฝึกงานที่สนามบินสายการบิน Finnair นั่นเองต้องทำยังไงสมัครยากไหมภาษาอังกฤษต้องดีไหมหลายๆคนถามมาเยอะมากนะคะขวัญขออนุญาตแต่งหน้าไปด้วยนะทุกคนเพราะว่าขวัญต้องออกไปข้างนอกด้วย คือขวัญนะจดไปเลยนะว่าคำถามอะไรบ้างที่แบบทุกคนอยากรู้มากที่สุดขวัญฝึกงานที่บริษัท Lufthansa service Thailand ให้การบริการกับสายการบินอื่นแบบพวก customer service ขวัญถึงได้ไปฝึกงานกับสายการบิน Finnair นั่นเอง Lufthansa service Thailand เนี่ยเขา co กับหลายสายการบินมากนะ Swiss Air Astana Emirates ขวัญไปทีละขั้นตอนเลยนะทำเรซูเม่ที่ขวัญส่งเรซูเม่อะขวัญส่งประมาณ สาม รอบได้ คนอะส่งเมลไปเยอะ ช่วงระยะเวลาการฝึกงานใช่ปะช่วงช่วงนั้นอะเด็กฝึกงานก็จะส่งเมลไปเยอะมากทุกคนเยอะมากจนแบบบางทีเมลเราอาจจะไปอยู่ข้างใต้อะดูเวลาส่งให้ดีนะคะ แล้วก็วันที่ในการส่งนะ อย่าส่งตอนคืนแบบช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยช่วงแบบบริษัทเปิดทำการดูว่าเขาเปิดกี่โมงถามอยู่บอกว่าเรซูเม่เนี่ยทำยังไงให้น่าสนใจเรซูเม่ของขวัญนะคะ ก็คือทำจากมหาลัยสอนมาว่าต้องทำไงขวัญก็ทำตามเขาเลย เราเคยทำงานพาร์ทไทม์ที่ไหนมาไหมใส่ช่วงเวลา detail ของรายละเอียดเราคือทำเรซูเม่ปกติเลยทุกคนนั้นนะคะ ขวัญก็ได้เอ่อเมลสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะทุกคน ไม่ค่อยได้ว่าเขาถามอะไรบ้าง ซ้อมแนะนำตัวความเป็น friendly เขาต้องอยากร่วมงานกับเราสิวะ no matter what like ภาษาเราจะแบบโอ้โหไม่ได้เลิศหรู perfect แบบโอ้โห แต่แบบเรามีความเป็น friendly เรามีความแบบสามารถทำงานกับคนอื่นได้ ให้เขาเห็น attitude เราว่า เอออีเด็กเนี่ยมันน่าเอามาร่วมงานด้วยถามปกติ normal ว่าทำไมทำไมถึงเลือกที่จะมาฝึกงานสายการบินทำไมถึงสมัครที่ Lufthansa นู่นนี่ขวัญจำเอาตรงจำไม่ได้ว่าเขาถามว่าอะไรแล้วเรื่องของขออันนั้นติวก่อนว่าคำถามไหนพูดไปแล้วบ้างนะเรซูเม่พูดไปแล้วนะ สัมภาษณ์ประมาณไหนพูดไปแล้ว แล้วก็เออจำเป็นไหมคะที่ต้องจบแค่การบินมาแล้วถึงจะมาทำงานมาฝึกงานกับสายการบินได้บอกเลยว่าไม่ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเรียนสาขาคณะไหนมาสามารถเอ่อฝึกงานกับสายการบินได้นะคะ เราแค่ส่งยื่นเรซูเม่ไปเลยทุกคนแค่นั้นจบจำได้เลยมีคนนึงอ่ะอยู่ทีมเดียวขวัญนะเขามาจากมธรรมศาสตร์มั้งเรียนอะไรอ่ะ เกี่ยวกับศิลปะวาดรูปนั่นแหละ แล้วอยากลองฝึกงานที่สายการบินก็เลยส่งเรซูเม่มาแล้วก็ได้ แล้วก็มาเจอกันนั่นแหละ ฝึกงานได้เงินเดือนไหมคะสำหรับของ Lufthansa service Thailand นะคะ ไม่ได้เงินเดือนนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นของที่อื่นเนี่ย ก็จะมีบางที่ได้เงินเดือน แล้วก็บางที่ไม่ได้เงินเดือนนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเอ่อส่งสมัครกับที่ไหนบ้างนะคะ เพราะว่าการทำงานกับสายการบินเนี่ย มันก็ไม่ได้มีแค่ Lufthansa ที่เดียวเนาะ มันมีหลายที่มากๆทุกคนลองไป search ใน Google เอานะคะ ว่ามันมีของที่ไหนบ้าง พื้นฐานภาษาสำคัญไหมสำคัญ ก็ต้องพูดตรงๆว่าสำคัญ เพราะว่าเราอ่ะต้องสื่อสาร คือสื่อสารในที่นี้หมายถึงแค่ you สามารถ ทำให้ผู้โดยสารเข้าใจได้ มันอาจจะฟังเหมือนยากนะทุกคนแต่คือขวัญจะพูดว่าไงวะแบบมันแค่ของพวกเนี้ยมันฝึกกันได้ ที่ประสบการณ์ที่ขวัญไปฝึกงานมาเนี่ย การเจอผู้โดยสารเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ย มันก็เหมือนเดิมๆคำถามก็จะมีแต่คำถามเดิมๆพูดอย่างนี้นะ เราต้องเออใช้คำนี้นะนู่นนี่นั่นมันมันของพวกนี้มันเรียนรู้ได้ทุกคน ของพวกนี้ฝึกกันได้อย่านอยตำแหน่งนะคะ ขวัญทำตำแหน่งอะไรขวัญทำตำแหน่ง passenger service agent นะคะ ก็คือดูแลผู้โดยสารนั่นเอง แล้วก็ทำอะไรบ้าง หน้าที่ของเด็กฝึกงานนะ ของขวัญนะ ขวัญอยู่ Team Finnair นะ เขียนเอกสาร crew sign crew sign ก็เหมือน ถ้าเรียกภาษาบ้านก็เป็นเอกสาร flight บินนี้ ผู้โดยสารกี่คนหรือว่าการทำงานที่สนามบินเนี่ยคือเวลาจะไม่ปกติ เข้างานตีสามเข้างานตีสองเหนื่อยไหมไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยแต่แค่ต้องแลกกับเวลาที่แปลกๆหน่อยไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาจะไปช่วยพี่ๆเขานะคะ ยืนที่เคาน์เตอร์ไปดูผู้โดยสารว่าโอเค เป็น priority ไหมเป็นผู้โดยสารเอ่อ economy หรือ business class เข้าช่องไหนนู่นนี่นั่น ช่วยผู้โดยสารทำ kiosk นะจากนั้นประมาณเข้า gate นะคะ ไปช่วยพวกพี่ๆเขาเนี่ยจัดลายแถวถือป้ายนะคะว่าเออเออเออ flight นี้ flight นี้เผื่อมีใครตกหล่นไปมาที่ออฟฟิศแล้วก็ไปเดินส่งเอกสาร ความสนุกของการฝึกงานกับสายการบินในสนามบินมันอยู่ตรงที่เราได้เจอผู้โดยสารหลายสัญชาติมาก หลายสัญชาติน่ารัก บางทีก็มีทั้งคนที่แบบน่ารักกับเราคนที่เขาไม่ค่อย joy อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ดีนะขวัญรู้สึกว่าสำหรับใครที่ชอบการพูดคุยกับคนหลาย ๆ ชาติ คนหลาย ๆ ประเทศเนี่ย แนะนำว่าอันเนี้ยดีเลิศและได้เจออุ้ยทุกคนเนาะโอ้โหคิ้วหนาเตอะ <laughs> ทุกคนประมาณนี้นะคะ การฝึกงานที่สนามบินนะคะ กับสายการบิน Finnair บ๊ายบายค่ะทุกคน